ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนในเรื่องของการใช้ชีวิต อยากจะเปลี่ยนในเรื่องของหน้าที่การงาน อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ อยากจะพัฒนาตัวเอง แล้วกำลังอยากจะเริ่มในการใช้ชีวิตภาค 2 นั่นก็คือการทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ไม่อยากเป็นลูกจ้าง นี่แหละคือสิ่งที่คุณหนิงจะมาให้ไอเดียสำหรับทุกคนในวันนี้ คุณหนิงได้มีโอกาสได้คุยกับน้องท่านหนึ่ง ซึ่งมีอาชีพเป็นพยาบาลนะคะ ถือว่ารายได้ค่อนข้างที่จะโอเคแหละ อยู่ต่างประเทศ แต่นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่จะเป็นหมอเป็นพยาบาลรับข้าราชการ แต่สุดท้ายแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเพดานจำกัดในเรื่องของรายได้ น้องเขาจึงอยากจะมาทำธุรกิจออนไลน์ เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยบูมมากๆ แล้วยิ่งต่างประเทศนี้คือเป็นการตอบรับที่ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโควิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ คือถ้าเราทำออนไลน์ ยิ่งเราทำเรื่องอาหารสุขภาพ อาหารคลีนสำหรับคนที่รักในการดูแลสุขภาพตอนนี้ยิ่งตอบโจทย์ แต่ทีนี้ ปัญหาสำคัญก็คือ ไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของการทำตลาด แต่สิ่งที่คุณหญิงอยากจะให้ไอเดียกับทุกคนก็คือก่อนที่คุณจะมีธุรกิจ คืออันดับแรกเลยคุณต้องมีความรู้ ไม่ใช่เงินทุนนะคะ เงินทุนน่ะอาจจะเป็นเรื่องรองซะด้วยซ้ำ ก่อนที่คุณจะทำการตลาดออนไลน์ คุณต้องเรียนรู้การตลาดออนไลน์ก่อน คน 3 ประเภทที่รวยได้ในปี 2021 คนประเภทแรกคือเจ้าของสื่อ คนที่มีช่องโปรโมทแบรนด์เป็นของตัวเอง คนประเภทที่ 2 คือคนที่กล้าที่จะเอาหน้าออกกล้อง อย่างที่คุณหนิงเนี่ยนะคะทำก็คือการเอาหน้าออกกล้อง คุณต้องกล้าออกมาสื่อสารกับผู้คน คุณต้องกล้าที่จะโปรโมตตัวเอง คุณต้องกล้าที่จะสร้างแบรนด์ ประเภทที่ 3 คือเจ้าของแบรนด์ที่มีเงินเยอะ โปรโมตตัวเองได้ผ่านสื่อต่างๆบนโซเชียล แต่วันนี้คุณสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ เพราะคุณเองก็สามารถที่จะเปิดเพจนะคะ มีช่องเป็นของตัวเอง แล้วคุณสามารถที่จะโปรโมทสินค้าของตัวเองผ่านช่อง YouTube ผ่านช่องสื่อโฆษณาของคุณนั่นก็คือ Facebook ถ้าในเมืองไทย ถ้าคุณสามารถที่จะขายตัวเองได้ โปรโมตตัวเองได้ เรียนรู้แบบไม่รู้จักเหนื่อย พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาควบคู่กับสินค้าของคุณ นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าการทำธุรกิจในยุคนี้ คุณจะเห็นเศรษฐีในยุคนี้หน้าใหม่ๆ คนที่เป็นเจ้าของสื่อ คนที่กล้าเอาหน้าออกกล้อง คนที่โปรโมทสินค้าของตัวเองผ่านช่องสื่อโฆษณาของตัวเอง ยกตัวอย่างอย่างพิมรี่พาย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและเป็นคนที่เก่งมาก ขายเก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นอาบังฮาซัน แล้วก็อีกหลายๆคนนะคะ ที่ทำช่องยูทูบเบอร์แล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ แล้วก็รวมทั้งลูกศิษย์ของคุณหนิง แล้วก็ตัวคุณหนิงเองนะคะ ก็ประสบความสำเร็จจากการที่ เป็นเจ้าของสื่อแล้วก็ออกมาสร้างแบรนด์ แล้วก็ขายสินค้าผ่านช่องของตัวเอง แค่นี้ละค่ะ คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ นี่คือของขวัญที่คุณหนิงอยากจะให้สำหรับทุกๆคนที่ อยู่ในช่วงของวันหยุดนี้ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง 10 คำถามเปลี่ยนชีวิตให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สามารถเรียนฟรีนะคะ ทักเข้ามาในกลุ่มได้เลย เดี๋ยวครูหนิงจะกดแอดนะคะ ให้คุณมาเรียน แล้วคุณจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ว่าคุณอยากเป็นใคร อยากทำอะไร มีเป้าหมายอะไร และนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณได้มองเห็นตัวเองมากขึ้น และสำหรับใครนะคะ ที่กำลังฟังอยู่ อยากจะเป็นเจ้าของสื่อ อยากจะเอาหน้าออกกล้อง อยากจะทำได้แบบที่คุณหนิงทำนี้ อยากจะขายสินค้าผ่านช่องสื่อโฆษณาของตัวเอง อยากจะผลิตแบรนด์เป็นของตัวเอง สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษาคุยกันได้ค่ะ คุณหนิงยินดีให้คำปรึกษาและจะแนะนำคอร์สดีๆให้กับคุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้เลยค่ะ